ยังไม่ได้ออกไปในอาเซียนนะยังอยู่ในบ้านเราเดี๋ยวอาจารย์จะได้กรุณาบอกลักษณะของปี่ด้วยนะว่าเป็นปี่อะไรแล้ว ในแต่ละประเภทนั้นมีความ ยากง่ายอย่างไรนะ ผมขออนุญาตเปิดให้เพื่อนสมาชิกดูในแต่ละวงพร้อมอาจารย์ได้ บรรยายประกอบไปก่อนนะครับ
อันนี้จะเป็นวงตุ้มมงใช่ไหมฮะทางสุรินทร์เนี่ย แล้วก็ปี่ที่ใช้เลยไปแล้วฮะปี่เลื่อนมาทางนี้นิดได้ไหมฮะพอไม่ได้เขา คือจะใช้ปี่นอกแท้ๆเลย อันนี้เดียว นะเรามีปี่ในปี่กลางปี่นอกต่ำปี่นอกนะฮะ
อันเนี้ยพอเห็นวงอย่างเงี้ยนึกถึงวงปี่พาทย์แบบโยธยาในพม่าซึ่งมีภาพอยู่เดี๋ยววันทางหลังก็ได้ ก็มันจะมีฆ้องวงมี กองทัดแล้วก็มีปี่แล้วก็ปี่ก็ เขาเรียกปี่แบบโยธยาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นวงนี้เปล่านะที่มันถูกซ่อนไปอ่ะ ผมไม่แน่เพราะว่าเขาใช้คำว่าโยธยามันไม่ได้หมายถึงอยุธยาอย่างเดียวนะมันหมายถึงเขมรหมายถึงกลุ่ม ชาติพันธุ์แถวนี้ทั้งหมด
อีกวงหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นมโหรีเขมรจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยถามเขาว่า อันนี้เรียกว่าวงอะไรเขาบอกเป็นมโหรีอีสานใต้เขา ก็ไม่ได้ยอมรับว่าเขาเป็น จริงๆแล้วเรามาเรียกกลุ่มอีสานใต้ว่าเป็น ไทยเขมรใช่ไหมฮะ อันนี้คือวงบัวลอยนะฮะใช้ในงานศพ นะครับ ก็จะไม่เป่างานอื่นนะฮะเพลงในชุดบัวลอยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นจะมีปี่ชวากองมาลายูและก็เหม่งคือลักษณะที่ปี่ แบบเนี้ยในเอเชียเรามีเยอะมากนะฮะคือแบ่งออกเป็น2ท่อนท่อนนี้เรียกว่าลำโพงตัวนี้เรียกว่าเราปี่ลำโพงคือส่วนเนี้ยที่ขยายบางทีเนี่ยเอาบอกว่าไอ้ส่วนขยายเสียงให้เสียงมันดัง
อ๋ออันนี้ คือลำโพ งปี่ใช่ไหมครับ
ลำโพงปี่นะฮะแต่ก็อย่างนี้ก็จะเป็นโลหะนะแต่ของเรานี่กลึงด้วยไม้นะฮะกลึงด้วยไม้แล้วต้องมีขนาดมีสัดส่วนที่ผมบอกว่าถ้าสัดส่วนไม่ดีเนี่ยเสียงก็จะไม่ออก
อ๋อครับ ครับ นี่คือลักษณะของปี่แต่ว่าลักษณะของการนำไปใช้นั่นขึ้นอยู่กับวงใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ว่าจะใช้ปี่ชวานี้ไปอยู่กับวงไหนๆในวัฒนธรรมดนตรีของไทยเนี่ยปี่ชวาไปอยู่ในวงไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
อย่างในวงปี่พาทย์นางหงส์เนี่ย นะฮะ ก็จะใช้ปี่ชวาเป็นแทนปี่ในก็คือวงปี่พาทย์ไม้แข็งเนี่ย แล้วพวกนี้ก็จะเปลี่ยนเครื่องดนตรีแล้วชื่อวงก็จะเปลี่ยนไปด้วย
ครับ
นะฮะอย่างวงปี่พาทย์เสภา แล้วก็จะมีปี่ในแล้วก็จะมีกลองสองหน้าเข้ามาเป็นสัญลักษณ์ของ เนี่ยวงปี่พาทย์เสภาและใช้ไม้แข็งบรรเลง
ครับ
พอเปลี่ยนเนี่ยนะเอาปี่ในออกเอาปี่ชวาเข้าไปแทนเปลี่ยนสองหน้าเอากลองมาลายูเข้าไปก็เป็นปี่พาทย์นางหงส์หรือว่าสมัยก่อนใช้กลองทัดที่เรียกว่าตีครึ่มครึ่มสองใบ
ครับ
ไม่มีตะโพนนะฮะใช้กลองทัดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็เล่นเพลง แล้วก็บรรเลงในงานอวมงคลของไทยเรา
ครับ
นั่นนะฮะเนี่ยเราใช้ปี่มอญเลยครับ
คือปี่อย่างนี้นี่ต้องอาศัยลำโพงเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยทำให้เสียงกังวานขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
คน
จริงๆแล้วเนี่ย
เครื่องเป่านี้ต้องมีลิ้นประจำตัวใช่ไหม
มีประจำตัวฮะคนที่จะเป่าปี่เป็นคนปี่เนี่ยจะต้องฝึกการตัดลิ้นปี่ แม้กระทั่งหาใบตาล
อันนี้
นะครับใบตาลเนี่ยพอเรามาเทียบลิ้นปี่เนี่ยบางทีเราดูแล้วมันไม่เท่ากัน เนื่องจากความหนาบางเนี่ยของใบตาลเนี่ยใบตาลใบหนึ่งเนี่ยอาจารย์ เราไม่ได้ใช้หมดใบนะสำหรับ คือใบเนี่ย สมมติว่ามันยาวกว่านี้อีกนี่มันถูกตัดไปแล้วทีนี้ส่วนปลายอยู่ตรงนี้ฮะส่วนปลายเนี่ยจะใช้กับลิ้นปี่ชวาซึ่งต้องบาง <coughs> ส่วนกลางเนี่ยเป็นลิ้นปี่ในส่วนโคนเนี่ยลิ้นปี่มอญ ความหนาแค่ไหนถึงจะ เหมาะสมเพราะว่าตรงนั้นต้องการต่ำ
มีลักษณะของความใหญ่เล็กด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ความหนาบางใหญ่เล็กเนี่ยขึ้นอยู่กับเรื่องของใบตาลเวลาเราเลือก
แล้วในภูมิภาคที่ไม่มีใบตาล
เขาใช้นี่ฮะอาจารย์เขาใช้ต้นอ้อฮะ
อ๋อ
ก็
สองภูมิภาคเนี่ยก็ตั้งแต่ตะวันตกเนี่ย มันก็จะใช้เป็นไม่ว่าจะคลาริเนต จะเป็นไอ้แซกโซโฟนเนี่ยจะเป็นไอ้ทางด้านซ้ายนะครับต้นอ้อแบบเนี้ยเขาเรียกว่า Arundo donax แล้วก็ถ้าพอลงมาทางแถบ Southeast Asia มันก็มีทั้งต้นอ้อคือลงมาทางอินเดียเนี่ยก็มีต้นอ้อแล้วก็ต้นตาลนะ เพราะฉะนั้นอินเดียใต้เนี่ยตั้งแต่ศรีลังกามาไทยพม่าอะไรเนี่ยก็ใช้ต้นตาล ใช้ต้นอ้อก็มีปีอ้อก็มี
ครับครับเนี่ยฮะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ ต้นตาลเพราะว่าต้นตาลมันไม่มีทางยุโรปไม่มีทางตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องใช้อ้อ
อย่างเนี้ยอ้อแล้วก็มาเหลาเหลาแล้วมาบีบให้แบนเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นตัวที่เขากำหนดให้ว่า
ผู้ใหญ่เนี่ยบอกว่าเป็นการสืบทอดกันมา
ให้มันแบนอยู่
ตั้งแต่โบราณ
นะฮะ
อันนี้ก็เป็นอ้อก็
เนี่ยเป็นอ้อเป็น
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ปูนพูดถึงนะฮะก็คือลักษณะเหมือนคล้ายๆกับจะเป็นปี่ที่จะต้องใช้ลำโพงอีกเหมือนกันเผื่ออาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมได้นะครับอาจารย์ปูนครับ
อย่างเนี้ยทางเหนือเรียกว่าปี่แน ทางพม่าก็เรียกว่า แนเหมือนกันแต่ว่าแต่เดิมมันก็
ก็
พอดีมันก็มาจากคำว่าสรนัยคราวนี้ว่าพอสรนัยบางทีก็เป็นชเนชเนแล้วก็พอมาทาง มอญเมื่อก่อนเขาเรียกว่า ตะแน คราวนี้มันก็ตัด ตะแนตะแนก็กลายเป็นแนธรรมดาแล้วบางทีมันก็กลายเป็นใน สระในบางทีก็อาจจะตัดสระก็เลยกลายเป็นในกลายเป็นปี่ในอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ของที่ไหนนะครับอาจารย์ครับ
เชียงใหม่ เชียงใหม่ทางเหนือล้านนา
เราเรียกปี่พาทย์เมืองใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็คือปีแนใช่ไหมครับ
ปีแนครับมีปีแนหลวงกับปีแนน้อยก็คือมีแนใหญ่กับแนเล็กซึ่ง ก็ตามรูปแบบของพม่าเลยพม่าก็มีแนกะเลกับแนจีจะเป่าคู่กัน
อันนี้ปีแนนะครับ
อันนี้แนครับแนหลวงกับแนน้อยอันนี้ของเชียงใหม่นะมันจะเป็นโลหะ ไอตัวลำโพงจะเป็นโลหะก็มีรายละเอียดอยู่ครับถ้าเป็นแนลำปางเนี่ยแนน้อยจะมันแนน้อยหรือแนน้อยเนี่ยมันจะเป็นไม้อย่างเงี้ยเลยไม้กลึงไอตัวลำโพงครับแต่ถ้าเป็นเชียงใหม่มันจะเป็นโลหะ
โลหะ
อืม
แล้วก็จะมี6มี8รูกับ7รูอีกแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ อันนี้ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นรูด้านหน้าปิดเปิดใช่ไหมฮะ
ครับ
ปกตินะฮะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะรูนิ้วโป้งเนี่ยนะฮะเราเรียกว่ารูนิ้วค้ำนะฮะรูนิ้วค้ำแต่ปีในไม่มีรูนิ้วค้ำนะฮะ
อืม
ปีในเนี่ย ข้างหน้ามี6รูเอง ข้างหลังก็ไม่มีรูนิ้วค้ำ แต่สามารถที่จะเป่าได้24เสียง นะฮะสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาอยู่อย่างเงี้ยได้24เสียงนะครับ นี่
อาจารย์ ปีในขนาดไม่เท่ากันอย่างเงี้ยครับ
คือซ้ายมือสุดก็คือปีใน นะฮะ แล้วก็ อันรองลงมากลางเนี่ยก็จะเป็นปีนอกต่ำ แล้วก็ขวาทางเราเนี่ยนะฮะหมายว่าทางหน้าที่ ปีนอก นอกคู่กับใน
อาจารย์แล้วความต่างของปีบ้านเรา
ใช่ไหม
สามขนาดอย่างนี้ต่างกันยังไงอะครับ
เสียงนะฮะระดับเสียง แต่เวลาเจาะรูเจาะความห่างมี6รูเหมือนกันแต่เสียงปีในจะต่ำที่สุดนะฮะ อันกลางเนี่ยก็จะห่างกัน จริงๆแล้วมันจะมีปีกลางอีกอันหนึ่งจากปีในจะมีปีกลางซึ่งจะใหญ่กว่าปีตัวปีนอกต่ำตัวกลางนั่นนะฮะ
ครับ
อันนั้นก็จะห่างกันเสียงหนึ่งแต่นี่ปีในกับปีนอกต่ำเนี่ยมันจะห่างคู่เป็นคู่3ถ้า ปีนอกคู่กับในเนี่ยมันจะเป็นคู่4นะฮะคู่4 จะห่างเสียงกัน 3เสียงเป็นคู่
ระดับเสียงจะต่างระดับเสียงจะต่างกัน ครับ
4ระดับเสียงต่างกันเสียงจะแหลมกว่าสูงกว่า
ใช้ในวงต่างกันไหมครับ
ถ้าโบราณเนี่ยเราจะใช้ปีในกับปีนอกอยู่ในวงปี่พาทย์เครื่องคู่เครื่องใหญ่
อ๋อ อาจารย์มีคนพูดถึงขลุ่ยแล้วก็พูดถึงศิลปะที่มันอยู่บนขลุ่ยอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่า
ลาย
ยากมากเลยใช่ไหมครับอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยผมพยายามพูดทุกครั้งเนี่ยของเราเนี่ยต้อง มีศิลปะอยู่ข้างบนเครื่องดนตรีเราด้วย นะฮะก่อนที่จะเป็นขลุ่ยอย่างเงี้ยเขาก็เป็นปล้องไม้ไผ่ เอามาขัดนะจะเป็นเหลืองๆนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีตัวต่อเป็นไม้เนี่ยเสียบไว้แล้วก็จะมีช้อนฮะตะกั่วเนี่ยเขาจะตั้งกระเตาไฟไว้เลยให้มันเหลวตลอดเวลา แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีช้อนเนี่ยจะเป็นเข้าพอดีกับตัวนี้จะผ่าจะทำร่องเข้ากับ โค้งของไม้ไผ่เลยนะฮะตัก ปึ๊บฟึบฟึบฟึบเนี่ยฮะคือนิดเดียวมันจะไหม้แล้วฮะคือไม่ได้ให้ไหม้เลยนะหมายว่าให้เตือนให้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยผิวมันนั่นแหละร้อนไหม้เลยนะ มือเขาเที่ยงมากเลยนะฮะ แล้วมาถึงเนี่ยดอกข้างในเป็นดอก3ดอกเนี่ยนะฮะเขาก็มีช้อนที่เป็นดอกเนี่ยแล้วว่าตักตะกั่วมาปุ๊บแล้วก็ถึงนี่ได้จังหวะปั๊บก็เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วแม่นมากเลยฮะต้องใช้ทักษะและความชำนาญเพราะในเครื่องดนตรีเรามีศิลปะอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยฮะว่าจีนก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยเขาทำขึ้นมาเนี่ยเขามีศิลปะเลยฮะ ให้รู้ว่าเนี่ยคือจีนนะ เราเห็นปั๊บเรารู้เลย เออจีนนะ หรือว่าขลุ่ยจากกัมพูชาเนี่ยคุณหมอคุณพิษซื้อมาฝากนะฮะ ก็เขายังทำลวดลายเลย ขนาดเป็นไม้อ้อนะ บางๆไม่มีอะไรเนี่ยเขาต้องทำ เขาก็ทำลวดลายให้บ่งบอกถึงว่าเฮ้ยอันนี้ของฉันนะอันนี้เป็นลวดลายของฉันนะ